สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็ได้รับการสนับสนุนโดยการสมัครเป็นสมาชิกอย่างดีจากคุณลูน่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วนะครับ <laughs> สำหรับตัวนี้นี่ผมจะมาวาดตัวที่ชื่อว่าโคโอริอูอินะครับ คุณลูน่าก็ได้ทำการขอมาเลยนะครับว่าจะต้องเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็มาวาดภาพเดียวกับ ตัวผู้หญิงฮารุนะครับ <laughs> ให้มันอยู่ในกระดาษเดียวกันเลยนะเพราะว่าตัวนี้มีข่าวว่าเป็นคู่รักกันนะครับ <laughs> โอ้โหนี่วางแผนได้ลึกล้ำมากเลยนะฉะนั้นก็เราก็มาวาดกันเลยครับโดยการวาดทรงกลมนะครับแล้วมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแน่นอนคือเส้นตาแล้วก็ขึ้นโครงหน้าแบบนี้เลยครับแก้มซ้ายแก้มขวาก็ต้องห่างจากเส้นตรงกลางที่เป็นเส้น balance หรือเส้นจมูกนะครับ ประมาณเท่าๆกันแบบนี้นะครับเราจะได้ขึ้นโครงหน้าได้แบบเบี้ยวน้อยที่สุดนะครับ <laughs> อย่าบอกว่ามันตรงเลยนะครับเอาให้มันเบี้ยวน้อยที่สุดก็พอแล้วนะครับเพราะคนเราเวลาทำอะไรมันก็ต้องมีเบี้ยวบ้างนะครับมันจะไปตรงอะไรเป๊ะเสมอไปครับ <laughs> เราไม่ใช่หุ่นยนต์นะ หลังจากนั้นเราก็ทำการขึ้นโครงตาเลยนะแบบนี้เลยก็เป็นสี่เหลี่ยมไปก็ได้นะแบบนี้ ให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับกับเส้นตาที่เป็นเส้นตรงแนวนอนนะครับ สังเกตดีๆนะครับพยายามห่างจากเส้นตรงกลางกับใกล้เคียงกับเส้น ตรงด้านล่างนะครับแนวนอนด้านล่างแล้วเราก็จะตาไม่เขไปเขมาไม่สูงไปหรือต่ำเกินนะครับให้มันประมาณใกล้ๆกันนะครับ แล้วเราก็ทำการวาดขอบตาได้เลยครับนี่ ขอบตาของโคโอรินี่ก็จะ แหลมๆหน่อยนะครับนี่แบบนี้เลย นี่ ลักษณะของ character ตัวนี้ก็มีลักษณะที่ค่อนข้างจะคล้ายตัวผู้หญิงเลยนะเพราะว่า คล้ายตัวฮารุด้วยครับเพราะว่าเครื่องแบบนี่เหมือนกันเป๊ะเลยน่าจะมาจากสำนักเดียวกันนะซึ่งผมก็ยังไม่เคยดูเรื่องนี้นะ <laughs> ฉะนั้นก็วาดไปตามความรู้สึกนะครับนี่ผมก็จะวาดให้มันตาจ้องมองไปที่ผู้หญิงเลยนะครับเป็นแฟนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่โอเค จากนั้นเราก็จะมาทำการวาดจมูกครับโครงจมูก ก็กะเอาครับให้มันอยู่ใกล้ๆกับเส้นจมูกนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ขีดมาแล้วก็รูจมูกนิดนึงนี่แล้วก็วาดปากครับ ปากก็จะถัดลงมาจากจมูกหน่อยนึงนี่ประมาณนี้มีริมฝีปากล่างนิดนึง เนี่ย แค่นี้เราก็ได้ใบหน้าแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็พยายามจับสังเกตลักษณะดวงตาแววตาท่าทางนะครับ พอทุกอย่างมันลงตัวกันมันจะดูแล้วรู้สึกว่ามันคล้ายนะ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่ได้ดูเรื่องนี้นะฉะนั้นก็เอกลักษณ์อะไรผมก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะวาดออกมาให้มันได้คล้ายที่สุดนะเพราะว่าผมไม่มี inner นะครับยังไม่เข้าใจนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถดูกะระยะคร่าวๆก่อนได้นะครับ นี่คือเส้นหน้าผากนะครับนี่ลากขึ้นไปนี่คือเส้นโค้งของหัวนะครับ เส้นโค้งกะโหลกประมาณนี้เลย พอมีสองเส้นนี้เราก็กะระยะทรงผมด้านหน้านะครับลักษณะของตัวอูอินี่ก็จะ เนี่ยมีผมแบบ เขาเรียกเป็นทรงกะลานะครับทรงหน้าม้าแปะลงไปนะแต่จะเฉียงเฉียงนิดนึงนะครับนี่ผมก็ให้มันเฉียงนิดนึง แล้วตรงนี้คือทรงผมด้านข้างนะครับ มันจะยาวมาแล้วก็เป็นทรงเขาเรียกว่าทรงอะไรวะทรงผมสั้นบ๊อบบ๊อบนะครับ เท่าที่ผมเคยรู้จักการ์ตูนที่ไว้ทรงนี้ก็จะมีหมีเหมือนมีโทยะอากิระนะครับ จากเรื่องอะไรวะเซนโกะนะครับ อีกคนนึงก็จะคล้ายๆกับอีซากจูนะใช่อีซากจูจากเรื่องกันดั้มซีดนะ เนี่ยทรงมันจะเป็นประมาณนี้ครับ ดูแล้วเหมือนกับโทยะอากิระผสมกับอีซากจูเลยอะ <laughs> เนี่ยทรงประมาณนี้ครับ เนี่ยมีหน้าม้ามาปิดเลยครับ นี่ เดี๋ยวผมพยายามเหลาคางครับ เพราะว่า character ทุกตัวที่วาดนี่เราจะต้องวาดหน้าตาให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันดูดีที่สุดนะเพราะว่าหน้าตานี่สำคัญที่สุดแล้วนะครับสำหรับสายลวกนี่นะครับ จะลวกตัวอื่นตรงอื่นส่วนอื่นมันมั่วอะไรสับสนวาดไม่ถูกวาดผิดผิดถูกถูกหรืออะไรไม่สำคัญนะครับสำคัญตรงที่หน้าตานะครับ <laughs> ถ้าหน้าตาดีนะอะไรก็ดีไปหมดนะแต่ถ้าหน้าตาไม่ดีขึ้นมาอย่างอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงกันแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับผมบอกเลยถ้าหน้าตามันห่วยนะฉีกทิ้งวาดใหม่เลยครับอย่าไปเสียเวลาวาดตัววาดแขนอะไรให้มันสวยเลยครับเพราะว่ามันสายลวกก็ตามชื่อเลยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่สวยอยู่แล้วนะครับขออย่างเดียวให้หน้าตาดูดีไปก่อนนะครับพอหน้าตาดูดีแล้วสัดส่วนค่อยตามมานะครับให้มันเป็น step นะครับทำตาม step แค่นี้เราก็จะวาดเก่งขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วนะครับเชื่อผมเลยนะครับเพราะผมก็ทำแบบนี้ <laughs> หลังจากเนี่ยครับพอมีทรงผมแบบนี่อย่างนี้แล้วก็เติมคอเดี๋ยวก็เป็น anatomy อนาถานะครับแล้วก็วาดง่ายๆครับนี่คือเส้นไหปลาร้านะครับ แล้วเราก็มากะดูว่าเราจะเอาโครงตัวนี่มันยาวประมาณไหนนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะผมอาจจะวาดตัวให้มันเล็กลงนะเล็กกว่าตัวผู้หญิงนะเพราะผู้หญิงนี่ผมวาดตัวใหญ่เกินนะครับแล้วคราวนี้ผมต้องมาวาดในกระดาษแผ่นเดียวกันต้องมีการคำนวณนะครับว่า จะให้มันยืนตรงไหนให้มันดูสวยในภาพนะครับ นี่ลากมาเลยประมาณเนี้ยนี่คือช่วง body นะครับ นี่เส้น balance อยู่อย่างเงี้ยต้องมีเส้น balance นะครับเวลาเราวาดเราให้ดูเส้นนี้เป็นหลักนะครับเราจะวาดไม่เบี้ยวนี่คือเส้นเอวนะครับ นี่คือกางเกงในนะครับ ก็ขาท่อนบน ประมาณเนี้ยสุดแล้ว <laughs> แล้วก็มีแขน แขนท่อนบนนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปวาดไอ้วงกลมเป็นหัวไหล่นะเพราะว่าตัวนี้นี่ก็ไม่ได้โชว์กล้ามนะไม่ได้โชว์กล้ามแบบปึ๊กๆนะเราก็ไม่จำเป็นต้องวาดนะครับเวลาเราร่างโครงเราไม่จำเป็นต้องร่างโครงให้มันโอ้โหซับซ้อนหลายเส้นนะเพราะยิ่งหลายเส้นเราก็ยิ่งงงนะ <laughs> นี่ครับเนี่ยขีดเลยครับดูของผมนะครับเนี่ยวาดนิ้วก็วาด5นิ้วนะครับมีนิ้วโป้งอยู่ถูกที่ก็โอเคแล้วเนี่ยนิ้วแบบนี้ครับนี่คือโครงร่างนิ้วแบบคร่าวๆนะครับมันก็เลยดูทุลักทุเล <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่เป็นการแค่ขึ้นโครงขึ้นสเก็ตนะครับเพื่อให้เราดัดท่าทางที่เราต้องการนะครับ แขนข้างหนึ่งนี่ผมอาจจะไม่วาดนะเพราะว่าผมจะให้มันถืออาวุธนะครับ นี่แววตาคมเข้ม เติมดำๆให้ดูหน่อยครับ ผมกำลังจะวาดให้มันมองผู้หญิงนะแต่รู้สึกเหมือนมันมองอะไรข้างล่างมากกว่านะ <laughs> ช่างมันครับวาดอย่างอื่นไปก่อนครับ นี่เรามาวาดปกคอเสื้อ ชุดของตัวโคโอริอูอินี่ก็จะแบบคล้ายๆกับตัวผู้หญิงเลยนะ จะว่าเหมือนกันเลยก็ได้นะ เราก็มาเริ่มกันเลยครับเรามาเริ่มอะไรก่อนดี เอาตรงนี้ก่อนครับ เป็นปกข้างนอกนะปกเสื้อนอก วาดเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เนี่ยพยายามกะอยู่นะ แล้วก็เป็นปก ปึ๊บลงมาเนี่ยผมยังวาดไม่สุดนะเพราะว่ามันจะต้องมีสายมาคาดหน้าอกนะ เดี๋ยววาดทับไปทับมาเดี๋ยวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นนะเส้นอะไรเป็นเส้นอะไรนะเนี่ยผมพยายามเว้นไว้ นี่คือปกนะครับ และนี่คือช่วง เสื้อนะครับ body ช่วงอก นี่ ค่อยๆไปทีละ step นะครับ ตรงนี้คือช่วงเอวแล้วก็จะมีเข็มขัดนะครับนี่เข็มขัด วาดหัวเข็มขัดไป นี่ เนี่ยสี่เหลี่ยมวาดง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรให้มันซับซ้อนนี่คือเข็มขัด แล้วก็ เดี๋ยวทำเป็นรอยยับของเสื้อนะครับ พอเสื้อมันยัดใส่ในกางเกงนี่คือรอยยับนะครับแกะขีดแค่นี้ตรงบริเวณพุงมันจะเหมือนพองๆมานิดนึง นี่ ตรงนี้บริเวณจักแร้นะครับ จักแร้รักแร้แล้วก็มาเป็นเสื้อเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อะไรอะ ปกคอเสื้อที่จะมียื่นๆมาตรงนี้นะครับไม่รู้เป็นฮูดหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับ ฟึบไป นี่ เราจะให้มันทับทรงผมหรือทรงผมทับไอ้ตรงนี้ก็ได้นะแล้วแต่เราเลยนะ ต่อไปเราก็มาเติมลายของเสื้อกันนะครับ นี่มันจะมีเหมือนสายพาดอย่างเงี้ย ปึ๊ก เวลาเราวาดเราก็หักมุมนะหักมุมตามรอยยับของไอ้ตรงพุงนะ มันจะได้ดูสมจริงนะครับเนี่ยแล้วก็หักมุม ประมาณนั้นแหละ นี่ ตรงนี้เป็นไหล่นะครับนี่เป็นรักแร้ นี่คือแขนนะครับ เนี่ยมันจะหลบมันจะโดนไอ้ช่วงตัวบังนะเพราะว่ามันกำลังจับ ก็สบายเลยครับเราไม่จำเป็นต้องวาดแขนอีกข้างหนึ่งนะ <laughs> แล้วนี่ก็จะเป็นรอยของเสื้อลายของเสื้อที่มันพาดทับอกนะ ตรงนี้พาดทับมาอีกทีหนึ่งก่อน เนี่ยทับ ลากมาจากตรงบนสุดของหัวไหล่เลยนะครับนี่ตรงนี้เป็นเส้นยาวขีดลงมา เนี่ย ขีดฟืดแล้วก็โค้งหักมุมนี่หักตามรอยยับเลยนะครับที่เราได้วาดเอาไว้ เสื้อมันจะได้ดูเหมือนกับว่าแบบ เหมือนเสื้อมันนูนๆแล้วก็ยับตามรอยยับเวลาเรายัดใส่ในกางเกงนะเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ เนี่ยแล้วก็ลากเส้น นี่ ลายเสื้อมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ได้อยู่ครับ ต่อไปก็เป็นแขนยาวนะครับนี่ก็วาดรอยยับไปนะครับนี่ วิธีวาดยับก็คือยับตามรักแร้หรือจะยักตามใจก็ได้ <laughs> โดยมากแล้วของผมนี่จะค่อนข้างจะยับมั่วนะครับอันดับหนึ่งก็หารอยพับนะครับแล้วก็ยับไปแล้วเสร็จแล้วก็ยับมั่วเลยนะครับ <laughs> นี่ตรงนี้ข้อศอกนะครับเนี่ย ตรงข้อพับก็รับยับยับไปนี่ แล้วนี่ก็เป็นแขนเสื้อนะครับ ประมาณนี้ง่ายๆเลยนะครับฟึบ ผมบอกเลยนะเคล็ดลับของสายลวกเวลาเราวาดน่ะตวัดเส้นแล้วก็คือตวัดไปเลยนะครับแล้วก็ตวัดซ้ำอีกทีนึงอย่ามัวแต่ไปยึดติดว่าเราเส้นไม่สวยนะ อะไรที่ผ่านได้ก็คือผ่านเลยนะ <laughs> พยายาม move on ตลอดเวลานะอย่าไปย้ำกับความผิดพลาดสม่ำเสมอนะเพราะว่าเราผิดพลาดตลอดเวลาอยู่แล้วนะเวลาเราวาดรูปอ่ะเนี่ยสังเกตเลยครับผมก็วาดก็ไม่ได้สวยอะไรนักหนานะครับเนี่ยปล่อยผ่านได้ก็คือปล่อยผ่านเลยนะครับ แล้วอีกชั้นหนึ่งค่อยไปตัดเส้นนะ เวลาเราไปตัดเส้นเนี่ยเราจะมองเห็นภาพโดยรวมเลยนะว่าที่เราสเก็ตมันห่วยหรือมัน อันไหนที่มันไม่ดูดีอันไหนที่ดูดีอันไหนที่ดูไม่ดีก็สามารถแก้ไขได้ตอนตัดเส้นเลยนะ ส่วนนี้การสเก็ตนี่ก็คือไปตามมาเขาเรียกว่าไปตามจิตใจนะใจนำจิตจิตนำใจนะครับ ตามเขาเรียกว่าตามสัญชาตญาณเลยนะใส่ไปเลยนะครับนี่ผมก็วาดมืออย่างนี้เลยนะครับสวยไม่สวยไม่รู้ช่างหัวมันนะครับ <laughs> เนี่ยเส้นจะโค้งเส้นจะอะไรก็ไม่รู้ผมก็พยายามลากให้เส้นสเก็ตให้มันบางที่สุดนะครับ เพื่อนๆอย่าพยายามลากเส้นทับไปทับมาทับหลายเส้นจนกระทั่งเป็นเขาลุงลังเลยนะอันนี้มันไม่ดีนะ <laughs> เราควรจะลากประมาณ 2-3 เส้นแล้วก็ move on เลยนะครับเนี่ยขีดทีเดียวก็ move on เลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าไอ้ตรงบริเวณไอ้พวกเสื้อผ้าเนี่ยผมจะขีดไม่กี่เส้นแล้วผมก็เลิกเลย <laughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยสำคัญนะส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยจะดูกันนะจะดูบริเวณช่วงบริเวณหน้าใบช่วงบริเวณใบหน้าแล้วก็ช่วงแถวแถวอกเท่านั้นเองครับ ที่เราจะต้องปานีตหน่อยแล้วก็สัดส่วนที่ดูดีนอกนั้นก็เนี่ยครับ เนี่ยผมอยากตวัดทางไหนก็ตวัดไปเลยนะครับ ยกเว้นแต่ว่าตวัดผิดค่อย <laughs> มาแก้เส้นนะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็คือขีดไฟครับเนี่ยกางเกงอยู่นี่ครับขาช่างมารับ ตกกรอบแล้ว เนี่ยประมาณเนี้ย ขอเติมให้เข้มๆหน่อยเนี่ยออกมาชักจะหล่อละต่อไปก็เป็นอาวุธนะครับ อาวุธนี่ก็จะคล้ายๆเหมือนหอกครับ แต่มันเหมือนเป็นหอกแล้วเหมือนกับเป็นผ้านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะถ้ามัน อาวุธมันค่อนข้างจะพิสดารหน่อยฮะ เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆหอกนะครับ เนี่ยขีดไปครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ไม้บรรทัดเลยนะครับสายลวกนี่คือต้องขีดไปเลยนะครับ ตรงไม่ตรงช่างมันนะแต่เราต้องพยายามให้มันตรงนะถึงแม้จะไม่ตรงก็ปล่อยผ่าน <laughs> พูดแล้วก็เข้าใจยากนะเนี่ยประมาณว่าเวลาเราวาดรูปเราก็ควรจะวาดในสิ่งที่ ถึงแม้ว่าเราอยากจะใช้อุปกรณ์แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์นะครับยิ่งเราสามารถฝึกไอ้สิ่งที่ยากๆได้เนี่ย มันจะยั่งยืนนะมันทำให้เราเรียนรู้ครับ ส่วนที่ง่ายๆนี่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปฝึกสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันง่ายนะเวลาเราทำอะไรเราก็อยากจะมุ่งมั่นทำเรื่องยากๆนะพอถ้ายิ่งเรื่องยากเราทำได้มันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายนะและยิ่งเรื่องง่าย พอเราไปทำมันก็ยิ่งง่ายหนักเลยนะนี่ครับ ฉะนั้นเราก็ค่อยๆวาดไปนะผิดพลาดเป็นเรื่องปกตินะเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ นี่ผมก็วาดโค้งนี่ผมยังโค้งให้สวยที่สุดนะครับ แต่บางครั้งก็โค้งแล้วก็มันรู้แปลกๆไงไม่รู้เนี่ยผมไม่อยากให้มันตกกรอบด้วยนะเนี่ยมันตกกรอบแล้ว พยายามดัดไม่ให้ตกกรอบนะครับอะไรที่ไม่ให้ตกกรอบเนี่ยมันจะดูดีที่สุดนะ เนี่ยผมก็พยายามบิดนะเดี๋ยวไปบิดใหม่ให้มันดูสวยกว่านี้นี่อาวุธของมันเป็นอย่างนี้นะผมก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรนะ มันจะยาวเลี้ยวเหมือนผ้าเลยนะ เดี๋ยวผมค่อยไปจัดตำแหน่งใหม่แล้วกันอันนี้ก็คือไกด์คร่าวๆไปก่อนนะ ว่าอาวุธมันโค้งซะอย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมลบไอ้นี่ดีกว่า <laughs> มันเหมือนตามันมองอะไรไม่รู้ข้างล่างนะ <laughs> ผมกะจะให้มันตามองตัวผู้หญิงนะ แต่ปรากฏว่าวาดแล้วรู้สึกเหมือนกับ ตามันไปรู้ไปมองไอ้ก้อนอะไรในข้างล่าง <laughs> มองก้อนขี้หรือเปล่าวะ วาดใหม่เดี๋ยวไม่ต้องมองดีกว่าวาดแบบมองตรงๆเท่ๆดีกว่า แหม เนี่ยครับ เนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งสายตาใหม่นะครับ ให้มันมองโฟกัสตรงหน้าเราเลยดีกว่า นี่ เมื่อกี้มันมองแล้วรู้สึกดูมัน ไม่ค่อยเท่อะ เนี่ย ตอนนี้ก็ วาดสายตาใหม่แล้วให้มันมองที่ใหม่ อย่างนี้ค่อยดูเท่หน่อยนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้แหละกำลังงาม อย่างนี้ครับยังหล่อ โอเค อ๋อแค่นี้ก็โคตรเท่เลยครับ <laughs> แต้ม light red ระบายให้เท่ที่สุดใช้ brush ปัดผิวหน้าให้ดูใสเหมือนถูสบู่ โอ้โห บ้าบอคอละคังข้างฝา ขัดให้หนังหน้าเนียนหนานุ่มนิ่มอีกชั้นด้วยครีม base โปะ orange เป็นเฉดเงาเสริมความหล่อล่อให้มันเท่ แปะ brown เสริมความเข้มให้ผิว ดั่งลูกผู้ชายตัวจริง ละเลง cobalt blue แบบเรียบง่ายแต่ทำไมระบายได้โคตรหล่อ ฝน blue gray ทับอีก layer กันไม่ให้สีทรงผมแตกปลาย แค่ละเลง silver gray เป็นเฉดเงา ทุกอย่างก็เท่เฟี้ยวอย่างลงตัว ระบาย silver blend ทับอีกละลอก เป็นสูตรความเนียนแถของสีไม้ ลงดำในส่วนที่ใช่ ใส่ในเฉดที่ชอบ แค่นี้ก็โคตรหล่อแล้ว เออเว้ย ตัวนี้วาดหล่อไปเปล่าวะเนี่ย